อ
ฝันเห็นคุณนาย
คุณนาย
เพิ่นกำลังเพิ่นอันนึ่งข้าวอยู่เพิ่น
อืม เออ
สิเอาข้าวไปใส่บาตรนั่นล่ะเพิ่นก็เลยเอาใส่ถุงเนาะ
เออเออ
ใส่ถุงแล้วบัดนี้ เฮ้ยเพิ่นเสร็จแล้วเดี๋ยว
เอา ผู้ใดเอื้อน
ว่า
เออ เอา
ฮะ
เออ
นึ่งข้าวแล้วบัดนี้เพิ่นก็ เอาใส่ถุงพลาสติกเนาะ
อืม
เอาใส่แล้วเพิ่นใส่บ่ได้ก็เลยย่างไปเห็นเพิ่นใส่อยู่เพิ่นใส่บ่ได้ก็เลยว่า
เอาอะ ครับอันนี้สัมภาษณ์มีเฮี้ยงทางโทรศัพท์นะครับเด้อ FC ครับผม
ครับผม
อืม
เดี๋ยววันนี้คุณนายเพิ่นก็เลยว่า
อืม
อันบัดนี้ป้าน้อยใส่ให้คุณนายก็เลยว่าสิก็เลยแล้วก็จับปากถุงให้เนาะ
อืม
มันป้าน้อยก็เลยเอาข้าวใส่ถุงให้เพิ่น
เออ
ใส่ถุงแล้ว
อืม
มันเพิ่นก็เลยว่าอันพระมาจากองค์อยู่หน้าบ้านก็ว่าจั่งซี้
อืม
พระมาจากองค์ก็เลยว่า มาสององค์ค่ะก็เลยว่าสิ
อืม
อืม
พระหน้าบ้านมันยืนสององค์ค่ะคุณนายก็เลยว่าสิมันก็เลย
อืม
หูเมื่อเนาะเลยหูเมื่อ
อืม อืม
เอาฝันตัวนี้มันจะเรื่องจริงก็เลยว่าสิเนาะ
อืมเอออันนั้นขึ้นแรกกันบ่
ครับผม
ขึ้นแรก
เอาขึ้นที่สองบัดนี้
มันมีฝันอีกคืนที่สอง
เออ
ฝันว่าเพิ่นไปใส่หน้าบ้านเลย
หมองเก้าอีก
มองเก่าอีกบนหน้าบ้าน
เออ
ไปใส่อีกไปใส่กับพระสององค์คือเก่า
เออ
ใส่พระสององค์บัดนี้ก็เลยว่าเอ้า อันใส่แล้วคุณนายแล้วพาได้พาเพิ่นย่างไปข้างในแล้วเพิ่นย่างออกมาเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืม
เดี๋ยวเพิ่นย่างกลับออกมาเดี๋ยวป้าน้อยสิใส่ก็เลยว่าสิ
เออ
บัดนี้ ก็เลยใส่บาตรเนาะ
เออ
ใส่บาตรก็ใส่ให้ลูกแน่ใส่ให้แม่แน่จังซี้นะแบบว่า
เออ เออเออเออ
ฝันน่ะใส่บาตรน่ะ
อืมอืม
ใส่แล้ว
บัดนี้อันสังเกตเบิ่งว่าอันอยู่ แม่เฮียงไปยืนอยู่หม้องใดก็บ้านเลขที่บ่คือหยัง
ยืนอยู่หน้าบ้านพอดี
เออบ้านเลขที่เท่าใดบัดนี้ใส่บ้านเลข
บัดนี้ที่อันที่เฮียนนอนนั่นมัน19
โอ้
มันยังบัดที่คุณนายนั่นมัน142
อืม
โอ้อืม
มันมีสองหลังสองหลังค่ะ
มีสองหลัง เออ
สองหลังมันคุณนายละใส่ไปแล้วมันสิแล้ว142
เออ เออบัดนี้แม่เฮียงมาฝันย้ำอีหยังอีกคืนที่สาม
พอฝันย้ำว่า ก็เลยเสื่องเลขนะ
เอาเลขชุดนี้ไปเสี่ยง
ครับผม
แม่นเอาไปเสื่อง
เอาเลขตัวไหนไปเสี่ยงเนี่ย
เอาเลข อันนั้น491เสื่อง
491มาได้ไส
491นั่นเลขกัน ก็พันอันเองนั่นแหละก็เลขสื่อเนาะ
เออเออเออแห่งว่า
มันก็เลย
จับใส่กัน
อ่า
142กับ19
เออเออ142กับ19แล้วก็
นะ
เอาไปเอาไปเสื่องไปเสื่องกับฝันเห็นสร้าง
โอ้ อืมโอ้
อันนี้สร้าง
ครับผม
อืม
อันนี้สร้างว่าไกลขึ้นสร้าง
อืม
ไกลขึ้นสร้างมันก็เลยว่า
ไก่ขึ้นหลังสร้าง
อัน
โอ้
ไก่ขึ้นหลังสร้าง
เออ
มีห้อยศูนย์ครับ
ไก่ขึ้นหลังสร้างมันก็เลยบอกลงมาลงมาบ่ยอมลงเนาะไก่ก็ได้
เออเออ
อืม
บอกให้ลงมาลงมาก็บ่ลงมากับอันเอาอัน
ไปไล่ไก่ลงจากหลังสร้าง
หรือ แม่นปลาไหลไก่ไล่ไก่ลงจากหลังสร้าง
เออ
ครับผม
ไก่
ไล่ก็ได้มันก็บ่ลงไล่ได้ก็บ่ลงบอกว่าลงมาลงมามันก็บ่ลงไก่มันก็ง้ออยู่หั่นล่ะมันก็อยู่
อืม เออเออ
อืม
หม้องหั่นล่ะบ่
เออบ่ยอมลง
ครับผม
มัน
จากหลังสร้างว่าเถอะไป
บ่ยอมลงก็อยู่ในหั่นล่ะหลังสร้างนะ
อืม เอาบัดนี้ขึ้นที่สี่บัดนี้
อยู่หลังสร้าง
โอ้
ที่สี่ก็ ฝันว่าเป็นเจ้าหญิงที่มัน
โอ้อ่า
เออ
เป็นเจ้าหญิง
ฝันว่าได้เป็นเจ้าหญิง
โอ้ย <laughs> อยากอาย
เออ
ฝันว่าเป็นเจ้าหญิงเองน่ะ
เลยพี่ละเขินเลย
เออ
ฝันเป็นเจ้าหญิง
เออ
เออ
ไปไสบัดนี้ฝันว่าเป็นเจ้าหญิง
มันนี้ เป็นเจ้าหญิงแล้วว่ามีผู้ชายกับผู้หญิงล่ะ
อืม
เออ
เพิ่นสิใส่คลุมหน้าให้เนาะใส่ผ้าแบบคลุมหน้าเป็นแขกอิสลามนะ
เออเออ
โอ้ถ้า
เป็นอิสลาม
อืม
แต่งงาน
เป็นเจ้าหญิง
เออ
เป็นเจ้าหญิง
อิสลามเป็นแขกจังซี่นะ
เออเป็นเจ้าหญิงคุ้มนาไปสิเดินทางไปไส
เป็นเจ้าหญิงคลุมหน้า
อืม บัดไปเห็นอีหยังบัดนี้
วันนี้ ยังไปก็คลุมหน้าแล้วเขาคลุมให้มันบ่ได้เขาคลุมให้จะได้ก็บ่ได้
เออ เออเอาตะคุ้มนานั่นละเอาตะคุ้มนานละย่างรถ
จ้า
จะคุ้มดูไรนา
คุ้มก็ ย่างไปก็ย่างไปน้ำปลาน้ำปลาคือจังไปหน้าอีกล่ะ
อืม เออ
มันนี่เขากับผู้ชายนั่นย่างข้างหลังจักคนดอกบ่ฮู้แต่ว่าเขาย่างหลังจับชายผาอยู่เนาะผามันยาวเนาะ
อืม อืม
โอ
อืมอืม
มั้นนี่ก็ถ้ามียิ่งนั่นก็ย่างข้างหน้าจักคนสามคนสี่คนนี่ล่ะ
อืม อืม
มันนี่ก็เด็กน้อยนั่น ก็ขี่แบบ เป็นปูนเป็นไดโนเสาร์เป็นล้อเป็นหยังสิมันก็ออกหน้าก่อนสิ้นะ
โอ เป็นหุ่นปั้นขี้หุ่นปั้น
เป็นปูนปั้นเป็นไดโนเสาร์แบบเป็นล้อเป็นหยังสิมันก็แล่นขี่แล่นไป
เออ
โอ้แต่งงาน
เนาะก่อนน่ะนะ
หันว่ามีแต่เด็กน้อยขี้ว่าทำไม
แม่มันก็เด็กน้อยขี่จักมาแต่ไสเด็กน้อยนั่น
อืม อืมไปเห็นอีหยังบัดนี้
เต็มดูออกหน้า มันนี่ก็มียิ่งก็ตามเด็กน้อยไป
เออ
มันนี่แห้งกับย่างตรงกลาง
เออ
ครับผม
ย่างตรงกลางมันนี่ก็ย่างไปมันจะปลา
เออ
อืม
ก็ย่างไปก็ย่านผารุดก็เอามือเจ้าของน่ะจับชายผาข้างหลังไว้
เออ เออบ่ต้องละเอียดก็ได้ดอกว่าเพราะเขาเข้าเอา
ย่านมันหลุด มันนี่ก็เลย ผู้ชายก็เลยเว้าน้ำก้นว่า
เออ
ให้เจ้าหญิงนั่นนั่งรถขั้นเบอร์นั่นเพิ่นว่า
เอออืม
เออ
เจ้าหญิงนั่งรถขั้นเบอร์นั่นบ่ให้เจ้าหญิงย่างให้นั่งรถเพิ่นว่าเอารถมาให้เจ้าหญิงย่างเพิ่นว่า
เออรถเบอร์ใดบัดนี้
0075
075
นี่แต่เขาเว้ากันข้างหลังนะผู้ชายเว้ากันนะ
เออ รถคันนั้นเป็นมีเลขอยู่แห่ง075
อืมทะเบียน
มีเลขแต่ว่า075ที่เขาเว้าแต่บ่เห็นรถ
โอ
โอ้เขา
เขาบ่เห็นรถก็
้
บอกซื่อๆ
เห็นเขาเว้ากัน
อืมอืม
ครับผม
แม่น เขาเว้ากันข้างหลังเว้าข้างหลังว่าเจ้าหญิงให้เจ้าหญิงย่าง
อืม เออ
ให้เจ้าหญิงนั่งรถขั้นเบอร์075
โอ
เออ
เขา
้
เออ
เอาจังซี่หูได้ยิน
เออเออ เออ
อืม
มันนี่ก็เลยย่างไปอีกย่างไปก็เลยย่างไปเรียนตะผาลูกก็ได้ดึงไว้ก็เลยหูเมื่อขึ้นนะ
เออ อืม อืมเอาขึ้นที่สี่ขึ้นที่ห้าบ่บัดนี้ ฮะ
คือหาว่ามีก็เบิดแล้วเด้
เอ้า
โอ้
เมดจังไหนคือว่า ฝันเห็นอัน เอียงอันไก่ขึ้นสร้างอีก
เออไก่ขึ้นสร้างอีกมือรุ่นองค์หาองค์ที่หามันย้ำอีกไก่ขึ้นสร้าง
แปะ
โอ
ใก้ล้ขึ้นสร้างนี่ไม่แค่เสียงเลขบ่ได้จังไดครับ
แมนแมนแมน ไก่ขึ้นสร้าง <laughs> เรื่องไป
แม่เฮียงเอาเลข 419ไปเสี่ยง
ไก่ขึ้นสร้าง
ครับผม
เลยฝันเห็นไก่ขึ้นสร้างสองคืนบ่
อ่า
แม่นเห็นอันไก่ขึ้นสร้างสองคืนคืนที่สอง
เออ
ไก่ขึ้นสร้างขึ้นแล้วบัดนี้มันมีเด็กน้อยน่ะนั่งอยู่หลังไก่
อืม โอ้บัดขึ้นที่สามนี่ขึ้นนี่เห็นเด็กน้อยนั่งอยู่หลังไก่อีก
แม่น
อยู่เทิงหลังสร้างหั่นละ
อยู่หลังสร้างมีไก่ขึ้นแล้วก็มีเด็กน้อยนั่งข้างหลัง
เออ อ๋อ
มันก็เลยว่าอันเอ้าเล็กน้อยคือไปอยู่ข้างหลังอันไก่คือจังฟ้ากันนั่งอยู่หันก็เลยว่ามันสิลงไปมันก็ง่อยอยู่อันอยู่ฝั่งหนองอันน่ะ
อืม อืม อืมเออเออ
ก็อย่ามันลงน้ำก็อย่าน้อยจะพาลงอย่าลงอย่าลงอยู่หันละยืนอยู่หันละ
เออ
มันก็อย่าเล็กน้อยมันตกออกจากร่างสร้าง
อืม
วันนี้เล็กน้อยมันก็ง่อยอยู่กับไก่ก็อยู่กับไก่อะไก่ก็
อืม
ทั้งหน้าเล็กน้อยเล็กน้อยอยู่ข้างหลัง
อืมโอ้ไก่อยู่ทั้งหน้าเด็กน้อย
แม่นไก่ข้างหน้าเล็กน้อยเล็กน้อยอยู่ข้างหลัง
อืมแต่ว่าขี่อยู่ทั้งหลังสร้าง
แม่น
ตีเป็นตัวใดบ่เนี่ย
อืม แม่เฮี้ยงคิดว่าเขามาย้ำเลขให้บ่
อย่างเขามาย่ำให้มันย่ำสองคืนแหม
ย่ำตัวใดไม่แห้ง
เออ
มันมาสองคืนแหม
ย่ำตัวใดครับ
อืม
การ491
อืม
491
แม่น 491
อืม เออ เพราะว่าเคยฝันสุดก่อนนี่ฝันว่าไก่ขึ้นหลังสร้างอันมันออกตัวใดก็
เอาไปเขียนเชือง ปีที่แล้วว่าจำได้ว่าฝันเห็นสร้างนั่นมันออก19
โอ
อืมฝันเห็นไก่บินขึ้นหลังสร้างคือกัน
้
แม่นตอนนั้นได้ทุนหลายได้หลายบาทอยู่เด้
เออ
โอ้
จ้ะ
บัดนี้แม่เฮี้ยงตีใส่419นี่คือแม่เฮี้ยงย่างไปหาสร้างตี
ย่างไปหาสร้างย่างไปหาสร้างสร้างมันก็บ่อันยังได้ก็ยืนอยู่ก็ย่างไปสิเอาไก่ตีไก่
เออ
อืม
ลงเนาะ
เออแม่เฮี้ยงอยู่ทางหน้าสร้างข้างหลังอยู่หลังสร้างหรืออยู่ทางข้างสร้าง
มันก็บ่ลงก็ย่างไปไก่สร้าง อยู่ทั้งหน้าสร้าง
ยืนอยู่หน้าสร้าง
แม่นอยู่ทั้งหน้าสร้างมันอัน
อืม
อ๋อ
ง่ามันบ่
โอ้ที่ไปที่มาของ419 491นี่
เป็นยืนอยู่หน้าสร้างพอดียืนอยู่บนง่า
อ๋
โอ้ยืน
สร้าง
อ
อยู่ง่าสร้าง
เอออยู่ทางหน้าสร้างง่าสร้างพอดีตรงกันพอดี อืม
อืม
ก็ยืนอยู่หันสร้างก็ไปเฮ็ดหยังสร้างก็มันก็ฮู้ฮู้เด้
เออ
อ่า
อันนี้แม่เฮี้ยงก็คือว่า
มันก็ให้จับมันอยู่
สี่งวดหางวดซ้อนนี่ฝันแต่ย้ำแต่เรื่องเก่า
ครับผม
มันจะย้ำเรื่องเก่าโตเดียว
อืมตัวเดียว
อ่า
โตเดียว
อืม ฟันธงตัวใดแม่เฮี้ยง
พันธง491นั่นแหล้ว
491
แม่น
อ่าเก่าหนึ่งเคยได้
อืม อ๋อ
แล้วก็อันเอาหัวขึ้นหัวลงก็461
หลาย
โอ้461
ตะกี้
491 461
แม่นก็ได้แค่นั้นแล้วก็เลขอันตัวหญิงนั่น
เออ เล
07 075
โอ้
เด็ก
ก็แค่นั้น
เออ
แล้วก็เลขอันมันเลขที่
คือว่าแม่เฮี้ยง เหลียวเห็นอัน เขาอันปัด
เดี๋ยวเห็นอัน
อิหยัง
อีหยังจำบ่ได้มัน6336อยู่
โอ้เดี๋ยวเห็นอยู่ไส
เห็นอยู่นะคะสะว่า3663นี่ล่ะ
อ๋อเดี๋ยวเห็นอยู่ขา
เอา
เขาเขียนแบบว่าเขาไม้เขาประทับตาขาไว้เนี่ย
สร้าง
โอ
โอ้
อยู่
ว่าเลือก
้
ขาสร้างก็เห็นอีกต่างหาก
ไปเห็นตัวนี้สิบ่ว่าคือจังประทับตาไว้คือจัง
เออ
อืมว่ะ
3663นี่ล่ะ
เออ คือว่าอยู่ขาสร้างนี่เขาเอา
แม่น
ประทับตาไว้
เขาประทับไว้
3663บัตรอยู่ทั้งสร้างนี่ไม่เฮี้ยงได้ตีเป็น
แม่นนี่ล่ะ
อืม
491
อ
แม่น
โอื้
ม
อันนี้ ร่วมคลิปเดียวเลย
อ่ะ
ร่วมอันเดียวเลยหาความฝัน
โอ้ฝัน
ของไม่เฮี้ยงมันบ่
ว่าฝันจำอยู่บ่เศร้านะ
ครับผม อ
ครับผม
ืม
เอาแห่งว่าก็ขอบุญขอบคุณไม่เฮี้ยงหลายเด้อครับเด้อ
ครับผม
จ้า
อืม
หาขึ้นติดกันเราลงในคลิปเดียวแต่ว่าเป็นเลขตัวเดียวกันบ่ไม่เฮี้ยง
หาคืนติดกัน จ้า เด็กตัวเดียวกัน
ก็มีคือไปยืนอยู่หน้าบ้านใส่บาตรหันคือมี142
ครับผม
142แล้วก็ 19
แล้วก็19ตั้งแต่คลิปแรก
อืม
แม่น
มันบ่
จ้า
คลิปสองก็ไปยืนอยู่หน้าบ้านมันเก่าอีก
12ก็อยู่หน้าบ้านคือเก่า
อืม
ก็เลขตัวเก่าคือ142กับ 19
เด็กตัว
อ
เนาะ
เก่า
ืม
คลิปที่สามนี่ ครั้งที่สามนี่คืนที่สามนี่มีเฮี้ยงก็ไปฝันว่าไปเป็นเจ้าหญิง
อืม
จ้า
ก็มีตั้งแต่เลขเบอร์รถขึ้นตัวใดเกาะ4 0
เบอร์รถนั่น 075
075
075บัตรเคลื่อนที่สามมากกับฝันว่าไกลขึ้นหลังสร้าง
อืม
แม่น
ไม่เฮี้ยงก็เลยไปยืนอยู่หน้าสร้างไล่ไกลลง
ไปไกลลงมันก็บ่ลง
ก็เลยเป็นเลขตัวเก่าอีกคือ 491คืนที่ห้า
เด็กตัวเก่า
ก็ฝันเห็นสร้างอีก
แสดงว่าย่ำที่ตัวเก่า
ฝันเห็นสร้าง
ย่ำตัวเก่ามีเพิ่มเติมคือ36แม่นบ่ไม่เฮี้ยง
มันอยู่น้ำขาน
อยู่ขาเบอร์อยู่ขามันเนาะเอาครับ FC
จ้า
ขอบุญขอบคุณไม่เฮี้ยงหลายเด้อครับเด้อั
ขอบคุณแม่เฮียงครับสวัสดีคร บสวัสดีครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
ผม อืมปังๆครับผม
เอา
อืม
อันนี้ครับอธิบายนะครับเนาะแต่ละอัน
เอาเลย
412โอ้นี่เดี๋ยว142ครับผม ฝันว่าไม่เฮี้ยง ฝันว่า เพิ่นได้เป็นเจ้าหญิงไปขี่รถเขาบอกให้ขึ้นรถเบอร์นี่075นะครับเด้อ อันนี้มีเพิ่มเติม ตั้งแต่แรกๆสุดไม่เฮี้ยงเอา419ไปเสี่ยง419ไปเสี่ยงบัดนี้เพิ่นเสี่ยงแล้วเพิ่นเลยฝันว่าเพิ่นยืนอยู่หน้า
อืม
หน้าสร้าง ไม่เฮี้ยงเป็นซีเนาะ
ครับผม
สร้างเป็นเก้าเด็กน้อยอยู่ทั้งหลังคือหนึ่งอยู่ทั้งหลัง
ครับ
ก็เลยมี491เพิ่นจะมาย้ำให้ตัวนี้491
อืม
461นะครับเนาะ
อืม
อันนี้คือบ้านเลขที่142แล้วก็19ใช่แล้ว19อ๋อคือว่ามี
นี่แหละ19
<laughs> บ้านเลขที่19ไปใช่ละ
เออนี่แหละ19
1991
เอออันเดียวกันนั่นแหละ
1991อันนี้เนาะครับเนาะ
อ่า
FC ครับ
แม่
ครับผม
ครับผมขาสร้างมีเลขติดอยู่ขาสร้างคือ3663หรือว่าเอาหัวขึ้นหัวลงก็3993นะครับเด้อ FC ครับ ครับเนาะอันนี้คลิปของแม่เฮียงนะครับเด้อ ฝัน5 คืนเลขตัวเดียวกัน
อ่า
ย่ำอยู่หมดเดียว
ยับอยู่หมองเดียว แต่ว่ามีเพิ่มคือ 075 กับ142 กับ 36แค่นั้น อันนี้ยังตัวเก่าตลอดครับ FC ครับ แม่เฮียงฟันธงครับ FC ครับ แต่ว่าสิมีฝันอีกบ่เดี๋ยวสิสัมภาษณ์ทีหนึง
เคยได้หลายพร้อม
แมนเคยได้หลายความ
9119
แมน
ลักษณะนี้
ครับปีกายนี่เพิ่นก็ฝันว่าไก่ขี่หลังช้าง
เออ
ขี่หลังช้างเพิ่นก็เลยได้อันอะไรไก่ลงอยู่ไก่กับบ่ลงคือเก่าเพิ่นก็เลยตี1991
อืม
แล้วก็อันนี้ฝันขึ้นที่สาม
ครับผม
อันนี้ฝันขึ้นที่หนึ่งหอดขึ้นที่ห้าตัวเดียวกันหมด
ครับผม
แล้วก็ฝันสองขึ้นขึ้นที่หนึ่งที่สอง142เลขที่บ้าน
ครับ
มี19อีกหลังหนึ่งมี19อยู่ก็เอาไว้กับนี่เนาะครับเนาะ FC ครับให้ FC ไปกลับเอาครับผม
โอ้
เอาครับผมเอาโชคหมานร่ำรวยครับผม